ตอนนี้ป้าออมาถึง วนอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรอยู่นะคะ ค่ะ เห็นเลลิบๆไหมคะ เห็นเลลิบๆไหมคะ ป้าออจะพาเพื่อนๆไปดูพระอาทิตย์ตกน้ำกันนะคะ โอ้ ตอนนี้แสงกำลังเริ่มสวยเชียวค่ะ ประเดี๋ยวก็จะสวยกว่านี้อีกค่ะ ทิวด้านหลังไม่แน่ใจว่าจะน่าจะเป็นภูเขา เพราะว่าถ้าเป็นเมฆคงไม่ใช่ลักษณะเป็นคลื่นอย่างนั้น ค่ะ เป็นทิศตะวันตก ค่ะ ยิ่งเย็นมาแสงก็เริ่มยิ่งสวยนะคะ เราก็คอยถ่ายพระอาทิตย์ ที่แสงกำลังเป็นสีส้มอะค่ะ สวยงามเลยค่ะ วันนี้ป้าออพาเพลินๆนะคะ มาจับแสงพระอาทิตย์ คือบันทึกภาพพระอาทิตย์ ระหว่างที่กำลังจะตกดินนะคะ ป้าออจะบันทึกไปเรื่อยๆ ให้เห็นถึงความต่างของแสงพระอาทิตย์นะคะ ที่มันค่อยๆหย่อนคล้อยลงที่จะตกน้ำอะค่ะ ป้าออชอบพูดว่าตกดินตลอดเลยค่ะ เพราะว่าติดนิสัยนะคะ เพราะว่าบ้านป้าออไม่มีทะเลก็จะตกดินค่ะ แต่พอป้าออมาทะเลก็จะเห็นว่าจะตกน้ำนะคะ และค่อยๆถ่ายเก็บภาพให้เพื่อนๆไปเรื่อยๆ เพราะว่าต่างเวลากันนะคะ ถ้าจะสังเกตจะเห็นพระอาทิตย์ค่อยๆคล้อยลงแตะผิวน้ำไปเรื่อยๆนะคะ และป้าออก็จะบันทึกจนถึงพระอาทิตย์ตกดินหมดแล้วอะค่ะ จะได้เห็นถึงความต่างของแสงพระอาทิตย์ ระหว่างก่อนและหลังตกน้ำนะคะ ค่ะ ดูต่อเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นเงาพระอาทิตย์ไหมคะ มีสามดวงถ้าสังเกตนะคะ เป็นของจริงอยู่บนท้องฟ้าหนึ่งดวง และเป็นเงาที่สองดวงนะคะ คือเงาอีกดวงหนึ่งก็เป็นเงาของอีกดวงหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นเป็นสามดวง จริงๆพระอาทิตย์มีเพียงดวงเดียวเท่านั้นนะคะ ของจริงบนท้องฟ้าเท่านั้นค่ะ แต่ในน้ำเนี่ยคือเงาของพระอาทิตย์นะคะ ค่ะ พระอาทิตย์จะค่อยๆหย่อนลงไปเรื่อยๆนะคะ เงาก็จะค่อยหายไปทีละดวงทีละดวงนะคะ ที่นี่ ที่นี่วนอุทยานแห่งชาติ หมู่เกาะชุมพรนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะคะ กำลังสวยค่ะ แสงกำลังสวย มืดลงเรื่อยๆ สดสวย สดสวยเลยนะคะ มีเรือมา อ๋อ มีมอเตอร์ไซค์มา ตอนนี้เวลาหกโมงยี่สิบนะคะ พระอาทิตย์ก็ต่ำลงเรื่อยๆค่ะ เมื่อกี้สามดวงก็เหลือสองดวงแล้วนะคะ เป็นเงาดวงหนึ่งอยู่ในทะเล อีกดวงหนึ่งก็อยู่บนท้องฟ้าค่ะ ค่ะ จะดูความมืดฝั่งกันนู้นอีกหน่อยหนึ่งนะคะ เริ่มมืดค่ะ พอมืดมันก็จะไม่เห็นชัดนะคะ แต่ความงามของอาทิตย์ ยังสว่างอยู่อะค่ะ เพื่อนๆได้ยินเสียงเรือไหมคะ พอเริ่มมืดชาวบ้านก็จะกลับ นั่งเรือกลับบ้านนะคะ เพราะว่าไปหาปลานะคะ เป็นเรือชาวบ้านได้ยินได้ยินเสียงเรือกันไหมคะ ชาวบ้านกำลังจะกลับเข้าฝั่งอะค่ะ กลับบ้านนะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้ลับขอบฟ้าไปเรื่อยๆแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะ ผิวน้ำก็จะค่อยๆมืดลงมืดลงค่ะ เดี๋ยวก็จะเริ่มมิดแล้วนะคะ ป้าออก็ยังคงถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าใกล้แล้วใกล้แล้วค่ะ ก็คอยลุ้นอยู่นะคะ เมื่อพระอาทิตย์ตกน้ำหมดแล้วนะคะ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรก็คอยลุ้นอยู่ เพื่อนๆก็คอยลุ้นไปด้วยกันกับป้าออนะคะค่ะ อีกนิดเดียวนะคะ ไม่ถึงห้านาทีน่าจะถึงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ยามที่ตกไปแล้วบรรยากาศจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตกไปแล้วก็จะเห็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะคะ รู้สึกครึ้มๆก็งามไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ค่ะ เมื่อพระอาทิตย์ตกไปแล้วป้าออก็พามาดูพระปลาโลมากันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆฝั่งนี่แหละค่ะ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้ป้าออก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่ได้เห็นพระอาทิตย์ ก่อนที่จะลับขอบฟ้าและหลังจากที่ลับขอบฟ้าไปแล้วก็ใช้เวลาพอสมควรอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ป้าออก็ขอสวัสดีเพื่อนๆค่ะ สวัสดี